แมนเตรียมพร้อมแล้วว่าได้บอลลุกวันนี้วันที่ยังสิบสิบเนาะเดือนสองได้บอลลุกอัดแล้วปะอ้วเอาวันนี้เราจะมาอัดคลิปบทเรียนบทที่สี่เลยวิชาบีบนงดแผ่นโบราณเนาะวันที่สิบเดือนสองเริ่มกันเลยเนาะเริ่มจากขาซ้าย เนาะมอนวดคู่เข้าลงทั้งสองเนาะและเอายกยองใส่ขาตู้ของหมอนวดเนาะขา้า้กับขาซ้าย้อยองกันแล้วเอาปุ่มือไส้ลงเอาออคงมือขวาติงเปิดล้มตูพื้นตีนตัวนี้เขาเอิ้นเนาะสีจ่จุดเวลาเอาปป่มือ้ายลงออค์มือขวาติงแล้วเขาก,ก็เนื่องตใสเนื่องตัวให้มันเค็งอยู่กล้องบีแคงเนาะสี่จุดเดอ้อจุดที่สอง จุดที่1ผ่านแปแลวเนาะจุดที่2จุดที่่าจุดที่4ี่เนืองตวใส่พอบเนาะหลังจากนั่นพวกเฮาสิจับ2มือระครบกันได้หรือวอ่าจับไปตีทั้ง2มือระวังดีก้อยกับดวโป้ก,ก็ได้หรือว่าเอามือประกบกันก็นได้เดอ้อจังซี่ก็ได้หม,มายความว่า มือไส้กำปลายตีนมือขวัวติงประกบกันอันนี้กับบผิดเนาะวิธีที่สองก็คือกับกำสองเบื้องเลยก็ได้เดแล้วก็ดันเนื่องขึ้นมาคือกาเนื่องตัวมาใส่ให้บีแข้งมันเค็งนาะบผิดตัวนี้เฮ็ดจังไรก็ได้หลังจากนั้นเขากับพับพับขาไส้ไม่ยองใส่ขาขวัวมือขวัวจับบอลขาโตแล้ว มือ้ายกระจับบอลาโตออีกเบื้องกุ้งินข้ามนะคมลงเนาะคมลงแล้วยับตูเข้ามาให้มันเอาขาห้องบอลคาโตสองสอง,สองขาเลยเกี่ยวเส้นเนาะให้ระวังเด้อตัวนี้เดะอเกี่ยวเส้นเนาะเอามือขวาัจับหัวเข้าเอามือ้า้เกี่ยวเส้นมือ้ายเกี่ยวเส้นเดอ้อสามสามจุดสองเที่ยวเอื้อนไว้เกี่ยวเส้นประตคาดด้านในนั่นแหละของบทซีเนาะ 3าจุดสองที่ยวนับแต่ในขาออกนอกเขาเอ้นว่าขาหนีบเนาะว่าไงไงจุดที่หนึ่งเทิงกกสุดให้ระวังเนาะจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สเกี่ยวเส้น้ะจึงไว้คือเกาเนาะคู่เข้าลงทั้งสองเดอ้อ หลังจากนั้นใส้พวมือ้า้เนาะเรียบหนาแข็งมือ้ายลงองมือขวัเต่งคมลงนิดน,นึงตัวน้อยนึงเนาะเห็ดสามจุดนับแต่เทิงลงดูมเดอหรือว่านับแต่ขวัไปหา้า้แหละตัวนี้ขาาพับเดอสามจุดเที่ยวเดี่ยวเดอตัวนี้นะหลังจากนั้นจับมือขวา เอามือขวาจับไปตีนเนาะดันขึ้นโทษๆเอามือ้ายจับไปตีเอามือขว้าจับหวเขานะ่าเนาะดันขึ้นบิดขึ้นเนาะดันขึ้นบิดขึ้นแล้วก็เอาเหยียดลงเหยียดลงแล้วหมุนใส้มือขวามือหมุนเนาะมือไส้จับหมุนขาโต้เนาะหรือว่าข้างขาโต้เท็ดสองเที่ยวแล้วก็หมุนหน้าแขงนะ้งเนาะสองเที่ยวหลังจากนั้นเขาเอื่อนมาบิดแอว บิดเอลเดอร์ให้มือระวังมือเนาะพับขาเข้าออแล้วกับิดเอลเดอเออถือว่าถือว่าถือไปขาหนึ่งแล้วออวันนี้ขาสองขาสองเดอ้อขาสองนี่ปปไปยุบปลายตีนคือเก้าเอาขาขวาของแขกเนาะยองใส่กับขาโต้หมอนวดเนาะเปิดลมพื้นตีนสี่จุดคือเก้า เอาปู้มือขวาลงอ,าองค์มือไส้ติง๋งอยู่ระวางเดี่ยวของพื้นตีนอซีจุดจุดที่หนึ่งผ่านไปจุดที่สองจุดที่สามแล้วจุดที่สี่ยาลรืมเดอเนื่องตัวใส้พ่อมเนาะเนื่องตัวไปพ่อมหลังจากนั้นให้จับสองมือเนาะไปตีแถบไะดันขึ้นมาเนื่องตัวใส่คือเกาอ๋อ แล้วพับขายยองใส่กับขาอีกเบื้องหนึ่งเนาะมือขวาคมขาโตจะเอามือไา้คมหัวเข่าเนาะแล้วมือไส้เงึงหัวเข่าขึ้นแล้วคู่เข่าลงทั้งสองเนาะเพื่อเอาขาแขกยองใส่ขาโตเฮานะแล้วเขาก็เกี่ยวเส้นสามจุดคือเกานับแต่ขาหนีบออกลงไปเนาะใส่มือขวาเด้อเกี่ยวเส้นตัวนี้ ใช้มือขวานะคมลงและเกี้ยวเห็ดคือบทที่หนึ่งสามจุดเห็ดสองเที่ยวสามจุดเห็ดสองเที่ยวเนาะจุดที่สองจุดที่สามใช้มือขวากี่เกี้ยวมือทายจับหัวเข่าไวนะ้เนาะคมลงดันขึ้นและเกี้ยวจึงไว้อ่าคือเก้าสิบหาสิบห้าวินาทีเนาะเวลาจึง สองเที่ยวหลังจากนั้นเอาใส่ปู้มือ <c oughs> ใส่ปู้มือเบื้องขวาเอาสามเส้นเอาโทษๆเอาเส้นนะแขงด้านในเนาะปู้มือขวาลงเอาองมือใส่ติงเิาอย่างหนึ่งก็คือ,อนับแต่จุดเบื้องใต้ของมือหมอนวดไปหาเบื้องขวาเนาะก็คือเส้นนกะแขงด้านใน สามจุดเที่ยวเดียวหลังจากนั้นมือขวาจับปตีนมือซ้ายจับหัวเข่าแล้วบิดดันยูขึ้นเนาะทั้งดันทั้งบิดทั้งยูแล้วเอาเยียดลงหมุบนบาด้เอามือซ้ายห <c oughs> มุนเนาะข้างขาโต๊สองเที่ยวเอามือขวาจับปตีนไว้แล้วก็หมุนหน้าแข้ง สองเที่ยวพับขึ้นมาบิดเอวบันี้เนาะเอามือซ้ายจับบาเอามือขวาจับหัวเขา่าและบิดโอเคเนาะหลังจากนั้นนวดท้องอย่าลืมให้หลังมือแตะข้างบอลแขกเนาะอดบอลเสยยียเอวหรือว่าสะโพกเนาะแล้วก็จับท้องเลยบนันนี้จับหาบอลเสบือคู่เข่าลงทั้งสองเดออยู่ข้าง จับบอลใสบือนะก่อนอื่นเขาต้องหู้ใสบือว่าอย่ใสปั๊บแล้วเขาจะจับมือไส้ข้างใสบือเนาะจุดที่หนึ่งห่างออกจากใสบือว่ายังไงว่าข้อมือหนึ่งบอกเออหนึ่งองค์คลีก็คือข้อมือหนึ่งเนาะคมลงค่อยจุดที่หนึ่งเอาป้มือขวาลงโทษๆทษปมือ้า้ลงแล้วป้มือขวาเต็งจุดที่สองเปรียบเทียบส่ว่าโรลิงเนาะเออหนึ่งสองสาม ให้เข้าใจง่ายก็คือเราลิงหนะึ่งสองสามเนาะเน้นลงจิงวสิบห้าสิบห้าวินาทีแล้วค่คอยๆวางออกวันนี้เอามือขวาฮาง้มหาเสบือต่อแล้วเอามือซ้าใ้เฮาลูบขึ้นเมือเห็ดอั้งเทิงก่อนเดอ้อเนาะจุดที่หนึง่งางเทิงท่องเดอ้อตอนนี้มันท่องเนาะจุดที่หนึ่งของเทิงกับจุดที่หนึ่งของเราลิงมันจะเครื่องกันเนาะ แล้วจุดที่สองเขาหารออกไปเลยมันได้สองจุดตัวนี้ต่อไปเอ,เอามือขวาเาง้งมหาเซบืออีกข้างหนึง่งแล้วเอามือใช้จับต่อลงมาก้องเซบือเนาะก้องเซบือแล้วใช้าซ้ามาหน่อยหนึ่งเนาะเป็นจุดที่หนึ่งเครื่องกันกับจุดที่หนึ่งของลรลิงเดอร์จุดที่หนึ่ง จุดที่สองจุดที่สองยับไปห่างออกข้อมือหนึ่งเนาะจุดที่สองเคลื่อน,นกันก็จุดที่สองของลอลิงจุดที่สามยับลงลุ่มไปเลยเนาะประมาณเครื่องหัวเสียเอวหัวสูงประมาณนั้น,น,นห,หลังจากนั้นเปลี่ยนข้างเด้อ <c oughs> เปลี่ยนข้างน <c oughs> เนานะ <c oughs> เขาได้แปดจุดข้างนั้นแล้วเขาจะเปลี่ยนข้างนวดอีกท้องข้างหนึ่งก็คือ อย่าเลืมอมเอาลังมือเนาะอย่าเลืมอมเอาลังมือแตะรูปบอลหัวเสียแล้วงมหาเสบือเอามือสร้างง้มหาเสบือแบอบนี้นะแล้วเอามือขวัวจับข้างเสบือเนาะจุดที่หนึ่งลอลีงคือเกาเบื้องนี้นะลอลีงเด้ออักษรเบลเลเมนลอลีงเนาะหนึ่งสองสามจุดที่สอง เอามือขวัวลงมือ้า้เต็งเดอร์สามเนาะรอบเดียวเดอร์แล้วมานี้เอามือ้า้จับเสบือปับ๊บแล้วมือขวัวเขาลูบขึ้นมือเทิงก็เอามันขึงกับจุดที่หนึ่งของโรล,ลิงเนี่ยั้งเทิงเนี่ยเขาหาันเัาไม่ได้สองจุดเลยโลดเนาะมืออันปลายมือให้ระวัง่ให้ขึ้นเทิงหลายๆเนาะมันชีถึก นั่นเนาะของผู้ยิงของสันซาจุดที่สองโอเคโอแดดเ้อพี่น้องต่อไปเขอามือซ่าจับเสบือเนาะแล้วเขากับรูปลงไปหันมันครึ่งกันกับจุดที่หนึ่งของลอลิงคือเกาข้างลุ่มเนาะเขื้อนว่าลงไปลุ่มเสบือละแวะไปข้างนอยนึงจุดที่หนึ่งครึ่งกันกับลอลิง จุดที่สองยับไปข้างเครื่งกันกับจุดที่สองของรอลีนคือเกาเนะจุดที่สามเาเอาลงไปลุ่มเลยประมาณแปะแปับหัวสวงพุนเออหลังจากนั้นเขาจะเปิดล้มแบบนี้นะเปิดล้มเนี่ยเขาใส่สองป้มือเดอ้เอ,อโอ้โทษโทษโทษเทึงก่อนเนะเทองสบือให้มือประกบกันเดอ้อใจห้อนเว้ <laughs> ใส่บือปั๊บเนาะเอามือประกบกันปิ้นหน้าเข้ามาคู่เข่าลงทั้งสองเออเอาโป้มือ้ายลงเทิงจับส่บือแล้วเอาโป้เตียงโป้เอาป้มือ้ส้ลงเอาป้มือขวาติงเอามือประกบกันเห็ดเออนับเทิงส่บือขึ้นเมื่อเลยเอาซื้อๆลยเดอจุดที่หนึ่งจุดที่สอง เอาเครื่องใส่บือขึ้นเมื่อเลยเนาะจุดที่สามเฮ็ดเป็นสามจุดเลยระวังไว้ถือลิ้นปีก็คือกระเ,รเพาะเนาะตรงนั้นเนาะจุดที่สามหลังนี้เขาเอาปป้มือไส้เคี่ยวเบื้องใส่บือแล้วนะเขาก็เปลี่ยนเอาปป้มือขวาหันลงเนาะเอาปป้มือไส้เต็งเอามือไส้ประกบเทิงเด้อประกบเทิงไว้ ก้องไซเบอรสามจุดจุดที่หนึ่งจุดที่สองพยามพยามเนาะมือขวัวให้มันนอนนอน,นอนลงดีๆแล้วเอามือไสเติงเออจุดที่สองจุดที่สามมาเนี่ยต่อไปนี่ท่องประจําเปลี่ยนแห้งก็ได้นี่สามจุด หลังจากนั้นก็ปีนมือปีนมือมาเปิดล้มเนาะง้มหายเบือแล้วเปิดล้มไส้กับขวาออกปู้มือจับจุดข้างบเบือสองเบื้องไส้กับขวาลงแหงพร้อมกันเนาะตัวนี้บางคนกับซีหูซสกมันเต้นตึกตึกดอกเปิดลมเนี่ไหวเกินซีเส้าวินาทีเปิดล,มท,ดลมท้องเนาะใส่ปลวมือทั้งสองเบื้องข้างสเบือสองข้าง โอเคเนาะหลังจากนั้นหลังจากนั้นฮะเอาหลังมือแตะข้างจะเป็นหดแขนเห็ดฮอดแขนปับ๊บเขาเาอยู่เบื้องนั้นเนาะเขาเอาเดี้ยวเบื้องซ้ายเนาะเอาองค์มือเบื้องซ้ายไปเอาแขนเดอ้เอองค์มือเบื้องซ้ายแล้วโอ่งมือเบื้องขวดติงก้แขนเนาะว่าอนุญาตทั้งทึงทึงนมเนาะหรือว่าก้แขนทั้งหน้านี่เห็นจรงเียแม่แหละจะปิ้นข้างเข้า ปีนนาออกนอกบางคนเนาะเห็ดเออป็นข้างเข้าปีนนาปีนนาออกนอกไห้มันเคลึงกันจังไหวอโนยาติเนาะปากเหม็นบอปินน้ำลายหยดใส่แขกอันตารายตัวเนี้ต่อไปไปเอาพวกมือขวาลงเขียนทอนเทิงเด้อพวกมือขวาลงเอาพวกมือใส่ติง่งจุดที่หนึง่งนับก็ขี้แหลงไปไปมือเนาะจุดที่หนึง่งแขียนทอนเทิง จุดที่สองหยู่กลางเนาะให้กำเอาเลยเดอ้อกำเอาก้ามแขนเลยเนาะจุดที่สามเที่ยวเดียวเนาะหลังจากนั้นปิ้นโป้มือไส้หัน่นกาบหรือว่าทาบเลยทาบเนาะบนก้ามแขนด,ด้านนอกเดอ้อหรือว่าด้านเทิงว่าไงไงซะด้านเทิงเนาะสามยุด เอาโป้มือส้สยลงเอาโอคงมือขวดติง่งทาบเดอร์เฮ็ดสามจุดทอนถึงด้านหน้าเนาะโมอกเคโอกี้จะบอกวาันไหนให้เชงซีเลยจะบอกวันไหนต่อไปเนาะแขนท่อนท่อนลุ่มเนาะเอาโป้มือส้สยทาบเลยเดอร์ กายอันขอ้อซอกลงไปแม่แหละเป,ป็นในนีนน้ก,ก็ได้โอเคเนืนี้แห่งดีแขนน้อยเนาะห้องกำไปเลยเอาปุ่มือใช่ลงเอาองค์มือขวัดตึงอืมสามจุดจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองอยู่กลางแขนท่อนแขนเดอ้อมือเห็ดคือเกาเนาะตัวนี้นะนับแต่เทิงลงรุมเลยบันนี้ล็อกข้อมือล็อกข้อมือเนาะ เอามือซ้ายลงก็เอาโป้มือซ้ายลงทาบเลยแล้วเอาองค์มือขวาดตึงเออกลับเลยก็ได้โอเคเานาะล็อกข้อมือคมลงดันขึ้นหรือว่าดันลงอันนะั้นทั้งขึ้นทั้งลงแหละคมลงแล้วจึงไว้ดันขึ้นและดันลงเนาะเพื่อน่าล็อกขอ้ขอมือตัวนี้นะ ด้านอันนี้เขาเอื้อนด้านยังด้านหน้าเนาะด้านหน้าฝ่ามือเนาะด้านหน้าเอาโปมือสลับกันเดอ้อแล้วก็ต่อไปเอาโปมือคาบใส่โปมือแขกเนาะจุดฝ่ามือเดอ้อจุดหนึ่งฝ่ามือนี่นะเอาโปมือสอดใส่กันเลยเอาโปมือใส่ลงเอาโปมือขวดติงเออคมลงเลยจึงไววขวดลงสายติง้งนี่ขวดลงสายติง <laughs> ถึงเลยดิ S <S <S จะ <S <S าวางสาลลงขวดเตียงกัขอลงสายเตงเดอ้อถ้าเมาผิดก็ขอโทษเนาะบางทีมันจะหลงมันหลายจังหวะแล้วจับมือแข็งมาจับปลายมือแข็งความลงเนาะฮอกจะอยู่ปีนข้างเข้าเนาะ,ะเอาปลอมือทาบทาบก้ามเอิ้นว่าก้ามแขนด้านนอกทอนเทิงเลยเนาะเอาปลอมือสายลงองค์มือขวดเตงเนาะทอนเทิงเดอ้อเห็ดสามจุดโดยที่ว่าให้ปลายมือแข็งความลง แขนทอนถึงตัวนี้นะให้ระวังเนาะอย่าให้ถึกดูกพยายามซอกเส้นเนาะต่อไปมันแขนท่อนลุ่มคือหลังแขนเนาะทาบเลยเนาะนี่เพตุย้ำขึ้นอีกเอ,อเห็ุคือเกามือนะปุ่มือ้ายลงออคงมือขวาเตียงเนาะแขนท่อนลุ่มก็คือด้านหลังแขนเนาะลงไปหาข้อมือ ให้มันได้สามจุดตัวนี้หลังจ,จากนั้นต่อไปห้ากัลกนะ็ลอกข้อมือเนาะลลอกข้อมือเลยเอามือซ้้ยล็อกมือ้า้ลงมือขวาัเต็งเฮ็ดคือเกาคือกับลลอกด้านด้านหลังกับด้านหน้าเฮ็ดคือกันเนาะคอมลงดันขึ้นดันลงแล้วจากนั้นเปืดอนล้มหลังดังหลังเอินหลังดิ้วมือหรือว่าระวังดิ้วมือเนาะ เปิดลมใส่มือ,อท่าบเข้าไปในมืออันของแขกเลยนะเนาะออกโป้มือซ้ายลงโป้มือโป้มือซ้ายลงโป้มือขวาเตีงไลยคำเพียเปิดลมเด้อออกโป้มือซ้ายลงโป้มือขวาเตีงเนาะตัวนี้เขาจะใส่เบื้องซ้ายเปิดลมไปจนสุดสี่สจุดเลยหนึ่งสองสาม สี่จุดเนาะทามาได้สี่จุดใส่ปูมือใช้เปิดลมเลยหลังจากนั้นเขาจะคีบคีบล้าดึงเนาะดึงแต่ละดิ้วแต่ดิโูหาดิ้ก้อยเดอ้อมือมือใส้คีบมือขวาจับคอแขียนไว้ต่อไปเขาก็เอามือแข่งงายขึ้นเปิดล้มเลยเนี่ยง่ายขึ้นแล้วเปิดลมไส่มือขวาเดอ้อประมาณลุดก้อนขี้แห้งลงมาเนะมันจะเป็นลุบๆดอก เนาะเอาป้มือขวาลงเอาป้มือซ้ายเต็งเปิดลมบอทึกพ okay. ิษเอาโป้กับโปงเด้อร์แมนต้องใส่โ <okay. S 1> ป้ขวาลงป้มือซ้ายเต็งแขนเบื้องซ้ายตัวนี้เนาะตัวนี้เปิดลมไม่ให้เกิน45วินาทีคือกันเนาะ ทุกคนกับทีอยู่เบื้องใต้เนาะเบื้องไต้ของอผู้ถึกนวดเนาะต่อมาเปลี่ยนเบื้องเดอ้อเปลี่ยนเบื้องมาแขนหัวของผู้ถึกนวดเปิดลมแล้วเราจะเปลี่ยนเบื้องมาเลยเอามือขวาเดอบอันนี้นะเอามือขวาใส่จุดหนึ่งของก้นแขนด้านหน้าเนาะจุดึงเอา องมือส้สยเตีงปิ้นข้างเขามาหาแขกเนาะโอเคต่อไปเขียนท่อนเทิงเนาะเอาปุ่มมือส้สยลงปุ่มมือขวาเตีงขว้า,สายสจุดที่หนึ่งน,นับแต่ประมาณาสามจุดเนาอยเขียนท่อนเทิง โอเคมันได้3จุดเนาะอันนี้ประมาณเบื้องกล้องขี้แห้ลงไปเขาเอิ้นภาษาลาวเนาะบันนี้เขาปิน้นโอ้มือขวานะวางท่าบางเทิงเลยเทิงหน้าแขนของทอนเทิงเดอ้อล้วองมือซ้ายเต็งเห็สามจุดสองเอาตามนี้เนาะสาม ต่อไปแมันแขนทอดลุ่มให้กายแขนซอกลงไปโดยที่เอาพว้มือทาบหรือว่ากาดเลยเนาะพป้มือพป้มือขวานเนาะ,ะกาดเลยแล้วเอาโอ,อ้มือท้ายเต็งนับแต่ลุ่มแขนซอกลงไปเด้อยังให้ทึกแขนซอกเนาะเอิ้นว่าหน้าแขนตัวนี้เนาะทาบเอาโป้มือทาบหรือว่ากาดเลยเหตุาสามจุดเนาะ ตัวที่สี่มันล็อกข้อมือใส่มือมือขวาคือเกาล็อกนะเวลาเขาเอาใส่มือขวาลงกับเอามือขวาล็อกเลยแล้วเอาขาก็เปลี่ยนมือซ้ายลงล็อกมือขวาเต็งคือโป้มือซ้ายลงโอ่งมือขวาเต็งโอเคต่อไปมันฝ่ามือเนาะฝ่ามือก็คือเอาเบื้องซ้ายเด้อโป้มือซ้ายลงโป้มือขวาเต็งฝ่ามือโดยที่ว่าเอาดิปู่นือว่าคาบเข้าไปดิปู่แค่คือกันเนาะ แล้วก็คว่ำต่อไปแมนคว่ำไปมือแขกลงเนาะเขาจะอยู่ข้างๆใช้มือขวามือขวาทาบทาบอยู่อ่าเขียนทอนทงนึงเนาะเด็ดประมาณข้างๆน่อยนึงงทงทงข้างๆน่อยนึงเด็ดเออเนาะมันได้สามจุดเขียนทอนทงึงทำราขึ้นอีกเด็เดเออทำมาันุดมือเขาลดกำเข้าไปเดะแมน เด้จุดที่หนึ่งเขนทอนทึงให้มันได้สามจุดเนาะเอามือขวาทาบเอาโอ่งมือซ้ายเตีงเดอ้อจุดที่สองระวังอย่าให้ถึกดูกเนาะกับจุดที่สามนี่ระวังอย่าให้ถึกดูกเออ hit. เฮ็ดเขาซอกพยายามซอกเส้นเนาะแขนห้องมันบวกลงกันลดแขนซอกลงไปเนาะใส่มือขวาวขึ้นเกาเขาเอื้นมาตัวนี้มันหลังแขนเนาะ การทอดลุมเอาโป้มือขวาลงทาบเลยเราโองมือใายเตีงนคนณอกเพชรัคนเอกทำถือดีเบื้องอาจจะขึ้นให้อีกมือเจ้านี่นี่นี่เสียนมนบอกทาบไปเลยรวดเด็กอืออๆออืหันละจุดที่หนึง่งลดแขนซองลงไปเนาะเอาโป้มือขวาทาบเอาโองมือใายเตีงทำมาได้สามจุด จุดที่2จุดที่ส,สมเนาะหารให้มันครึ่งกันโลด3มจุดเนาะโดยที่วาเาใาส่มือขวา้วเขาก็ล็อกข้อมือเลยเอามือขวาลงเอาองมือใส้เต็งคมลงแล้วก็จึงวมาดันขึ้นแล้วกระดานลงเนาะแล้วกับเปี่ยนโปมือล็อกเปลี่ยนโปมือใส่ลงองมือขวาเต็งหลังจากนั้นก็เปิดลมหลังมือเนาะใส้มือขวาเด้อเปิดลมนะดีโปเต็งโปเนาะโปขวาลงโปไส้เต็ง ยที่ว่าเอาโปมือแขกกับโป้มือเฮามันทาบเข้ากันเลยสองจุดที่สามจุดที่สี่อยู่หลังดีมือโยระวางเลยเอาสังเกตเอาเนาะโยวางแล้วเราจะคีบเนาะเอามือขวาคีบดีโปมือแขกแล้วก็ดึงเอาโปมือ้ายจับข้อมือไว้เด มันจะอยู่ดีก่อนเนาะนานต่อจากนั้นเขาเปิดล้มอาเน,นี้เปิดล้มก็แขนเอาป้มือโป้มือซ้ายเด้อเปิดล้มแล้วเอาป้มือขวาวกางเกีวกับโป้ตืงกันเนาะปิ้นข้างเข้าปิ้นหน้าออกตัวนี้พยายามจะสื้อศกตาแขกเนาะเปิดล้มตัวนี้ก็คือกันบวกเกิน45วินาที โอเคเนาะถือว่าบทที่4เขากถือว่าจบเนาะถือว่าได้บทที่4เนาะคลิปตัวนี้ก็ขอจบไว้นี่ก่อนเนาะบทที่4ถ้าว่าผู้ใดบ่เข้าใจก็ให้ฟังคืนเนาะนถือว่าขอขอบใจแล้ววังว่าทุกคนก็นคือสิได้บ่หลายกันนะเอาขอเสียงตบมือเนาะ Terima